ค่ะมาพบกับ JK โน๊ะนะคะ ท่านที่ชื่นชอบ วิวภูเขาโอบล้อมด้วยธรรมชาติและอากาศที่เย็นสบายนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินแปลงสวยอยู่ในโครงการภูสวยค่ะ ขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ น้ำไฟมีครบ ถนนในโครงการมีพร้อมค่ะเดินทางสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันด้วยค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ธนาคารกสิกร อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้ตลาดสดนะคะ อยู่แถวทางขึ้น ตรงข้ามกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ราคา 1,600,000 บาทค่ะ ราคานี้รวมพร้อมโอนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้ที่ดินสำหรับปลูกบ้านวิวภูเขานะคะ แปลงนี้เลยค่ะที่แนะนำนะคะ เป็นที่ดินวิวภูเขาเลยทีเดียว เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักคุยกันได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้JK โน๊ะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ